ทำที่นี่ปลุกเสกที่นี่
ลูกศิษย์เสด็จเตี่ยที่เป็นทหารอะไรเงี้ยไปเล่นบ่อนแล้วเสียหลวงปู่ศุขก็เลยให้นกกระจือเนี่ยเอาไปเข้าบ่อนพอเข้าบ่อนเสร็จแล้วตอนเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการอ่าเสี่ยงโชคเรื่องการพนัน
ดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคน เข้าสู่ช่องของขลังของคูลนะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามโบราณสถานวัดที่มีชื่อเสียงต่างๆ ที่สายมูทุกคนไม่ควรพลาด วันนี้จะไปไหนตามไปดูเลยจ้ารัดเข็มขัดก่อนเดินทางนะคะเพื่อความปลอดภัย โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทอำเภอวัดสิงห์นะคะ ที่ตรงนี้คือที่มาของคำว่าวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเอง ทำไมถึงชื่อว่าปากคลองมะขามเฒ่า ก็เพราะว่าตรงนี้มันเป็นปากคลองของแม่น้ำท่าจีน จากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสู่แม่น้ำท่าจีนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในวัดเนี่ยจะมีของขลังของคูอะไร ตามมาเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างในวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้ว ซึ่งเคยเป็นที่ที่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยจำวัดอยู่ก็คือหลวงปู่ศุขนะ เวลาเราพูดเราก็จะพูดติดปากใช่ไหมว่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอืมซึ่งหลวงปู่ศุขเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆเลยในสมัยก่อนเนี่ยเรื่องที่คนไม่ค่อยกล่าวถึงเนี่ยก็คือการเป็นหมอยานะจ๊ะ ก็คือ แม้แต่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ก็ที่คนเขาไม่รู้กันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยท่านก็ มีความรู้เรื่องยาเหมือนกัน เพราะว่าสมัยก่อนก็มีคนเรียกท่านว่าหมอหมอเหมือนกันนะนะ แล้วก็เรื่องอื่นๆที่ลองมาก็คือเป็นสายคงกระพันชาตรีนะ มีพลังจิตที่กล้าแข็งมากเลย ก็สามารถเสกใบมะขามให้กลายเป็นตัวต่อได้อะอะ ทำให้หัวปีกลายเป็นกระต่าย ทำให้คนกลายเป็นจระเข้อะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวเหล่านี้มันผ่านมาเป็นร้อยปีแล้วนะ แต่ว่าวัดนี้ก็ยังได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวข้างในมีอะไรตามไปดูเลยจ้า สิ่งแรกที่เราจะเจอเลยหลังจากที่เดินเข้าประตูเข้ามาเนี่ยก็คือพระประธานเนาะ แล้วด้านข้างก็จะเป็น รูปปั้นของหลวงปู่โตหลวงปู่ศุข นะมีกรมหลวงชุมพรแล้วก็มีภาพวาด เก่าแก่มากมายเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นซุ้มประตู ให้คนที่มาไหว้พระกราบพระเนี่ยมาขอพรเสริมดวงชะตานะเหมือนแบบ อะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ เหมือนกับว่าทำให้ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยติดตามตัวเรามาไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะมีซุ้มประตูที่มีรูปหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ศุขอยู่นะคะ ก็จะให้เดินวนสามรอบอืม ก็ถ้าเข้ามาจากประตูโบสถ์นะ วนจากทางซ้ายจะมีลูกศรอยู่ ก็ วนได้เลยนะคะลอดซุ้มประตูเขาก็จะมีรูปปั้นหลวงปู่ศุขให้เดินลอดใต้ แล้วด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะหลังจากที่เราลอดซุ้มประตูมาเนี่ยก็จะมีของโบราณมากมายด้านหลังก็คือประตูมณฑปที่เขาพูดถึงกันนะคะที่เป็นประตูที่หลวงปู่ศุขเนี่ยท่านรักมากๆเลยซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยมันเคยหายไปนะแต่เขาว่ากันว่าเขาก็ไปตามไปตามคนทรงหายไปหลังจากที่หลวงปู่ศุขมรณภาพแล้วนะคะตามคนทรงมาแล้วก็ทรงซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นเหมือนแบบเป็นยานของหลวงปู่เนี่ยแหละมาแล้วก็บอกว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็ตามเจอนะถึงแม้มันจะซอกแซกขนาดไหนก็ยังตามจนเจอนะค่อนข้างใหญ่เลยนะคะแล้วว่ากันว่าช่างที่แกะสลักเนี่ยใช้ทั้งหมดสี่คนหลังแกะเสร็จเนี่ยก็คือ โยนอุปกรณ์ทั้งหมดทิ้งลงน้ำหมดเลยนะจ๊ะ เอาล่ะทีนี้ก็จะมาถึงไฮไลท์ของช่องเราก็คือการไปดู วัตถุมงคล ว่าที่เนี่ยมีอะไรที่คนเขานิยมเข้ามาเช่าไปบูชา ที่นี่น่าจะมาประมาณสี่ครั้งได้แล้ว
มาบูชาอะไรคะ
มาบูชาตอนแรกก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะแล้วก็นกทือทือเขาบอกว่านกทือทือที่เนี่ยคือเป็นตำรับโบราณจากหลวงปู่ศุขนะแล้วก็สีผึ้ง ที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมค้าขายซึ่งหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกัน
ไปกรุงเทพพอพูดกรุงเทพเสร็จเนี่ยก็คือลูกลูกลูกศิษย์เสด็จเตี่ยที่เป็นทหารอะไรเงี้ยไปเล่นบ่อนแล้วเสียหลวงปู่ศุขก็เลยให้นกกระตือเนี่ยเอาไปเข้าบ่อนพอเข้าบ่อนเสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการ เสี่ยงโชคเรื่องการพนันก็บ่อนที่ลูกศิษย์เสด็จเตี่ยเข้าไปที่พกนกกระตือเข้าไปเนี่ยก็ปิดปิดก็คือเจ๊งอะฮะทำให้นกกระตือเนี่ยมันก็เลยขึ้นชื่อ
อืม
นะครับผม
ตอนนี้ก็คือหมดแล้วนะจ๊ะถ้าอยากจะหากันก็ต้องไปตำกันในอินเทอร์เน็ตแล้วนะตอนนี้เกลี้ยงตู้เลย
รุ่นเดียวกันเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนตลับ
เปลี่ยนตลับเฉยๆ
ใช่ใช่
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์อีกคนนะคะ
ไม่แล้ว
ข้างในเนี้ยคือมวลสารเขาคือเห็นไหมจ๊ะ Beauty Blogger แน่นมากนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ย ถึงอยู่ในถุงพลาสติกเนี่ยกลิ่นก็คือ ออกมาข้างนอกหอมคือรู้เลยอ่ะเป็น signature ของสีผึ้งที่นี่ ก็จะมีคาถาไปให้จากที่วัดอะนะคะเวลาบูชานะ ที่วัดเนี่ยก็คือเคี่ยวเองเวลาที่ใช้ฟืนในการเคี่ยวเนี่ยก็จะเป็นไม้มงคลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นไม้เกี่ยวกับเมตตาพวกไม้รักไม้มะยม
โอ้แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไปรับจากที่อื่นมาทำที่นี่ปลุกเสกที่นี่
ใช่ใช่ครับ
วาระก็จะร่วมกันกับเหรียญใหญ่ๆอย่างนี้ไหมหรือูว่า
เขาก็จะด เลิกไม่เขาต้องพวกเครื่องอย่างพวกเครื่องรางเมตตาก็จะใช้เลิกเมตตาอย่างเดียว มันไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเสกวัตถุมงคลก็จะทำเป็นสายเมตตาค้าขาย
อืม โอ้โหโดยเฉพาะ
แล้วขี้ผึ้งแท้เขาก็ใส่ว่านใส่ตามตามสูตรของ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 เขา
ขี้ผึ้งก็คือไปเอาขี้ผึ้งโบราณแบบขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มาเคี่ยว
แต่เขาก็ต้องมาใส่พวกว่านน้ำมันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยน้ำมันจันทร์ก็น้ำมันจันทร์แท้
เป็นของมงคลทั้งหมดไม่ต้องกลัวว่าไปแล้วจะมีผีมาตามอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะที่เนี่ยคือของจริงนะคะก็คือเป็นสายเมตตาจริงถ้าคุณน่ะไปซื้อตาม
ใช่ครับ
อินเทอร์เน็ตใช่ไหม มันออกข่าวเยอะเห็นไหมเดี๋ยวมีอันนั้นอันนี้ตามอันนี้คือซื้อจากวัดเรารู้ว่าวิธีการปลุกเสกเนี่ยคือเป็นอะไรที่สายขาวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อก็ปลอดภัยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ มาตามที่วัดก่อนที่มันจะหมดอันนี้ทำเรื่อยๆไหมคะหรือหมดแล้วคือหมดเลย
ไม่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 หมดแล้วก็หมดเลย
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะมาช้าก็คือหมดเหมือนนกถือทือนะจ๊ะ
พญานาคก็หมดแล้ว
เราจะต้องเดินไปตามหาต้นโพหน้าวัดที่พี่บีทูตสื่อวิญญาณมา เราไปดูว่าอยู่ตรงไหนที่เขาบอกว่าแม้แต่ใบโพเนี่ยนะ ยังมีพุทธคุณเลย ไปดูกันอยู่ตรงไหนเขาชี้ว่ามาทางนี้ ซึ่งถ้าเราจะตามหาต้นมะขามเฒ่าที่ว่าเนี่ยก็หาไม่เจอแล้วนะคะเพราะว่าจากคำบอกเล่าของคุณพี่ในวัดเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยวัดแทบจะอยู่กลางแม่น้ำเลยแต่ด้วยการที่แบบว่า น้ำอะเนาะมันก็เซาะตลิ่งจนมันพังเข้ามาจนวัดเนี่ยกระเถิบเข้ามาอยู่ ก็ค่อนข้างริมอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปตามหามะขามเฒ่านะจ๊ะ ไม่มีแล้ว ต้นโพที่พี่บีทูตสื่อวิญญาณมานะคะก็คือตรงนี้ก็ไม่ได้อยู่ในวัดนะแต่ว่าอยู่หน้าวัดเลย ไม่ใช่เก่งอะไรแต่ว่า เยอะมีต้นโพที่เขาว่ากันก็ยังมี จุดประสงค์ของรายการของขลังของคูลนะคะ ไม่ต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยงมงายเนาะทำอะไรก็ต้องใช้สติปัญญาด้วยนะห้าสิบห้าสิบก็ได้ ถ้าเป็นคนพึ่งดวงมากๆก็ยังต้องมีสติปัญญานะจ๊ะ อย่าลืมอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ จะพึ่งดวงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ ตัวเองสักเจ็ดสิบ ความเฮงความปังอีกสามสิบเนี่ยมาจากการบูชาสิ่งที่เป็นมงคลแล้วกัน อาทิตย์หน้าช่องของขลังของคูลจะพาอยู่ไปไหน อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดสับตะไคร้ให้เขาด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย